ทำยังไงคนถึงจะอยู่นาน ทำยังไงคนถึงจะอยู่นานต้องมี4เรื่อง1เขาต้องมีเพื่อน เวลาคุณพาเขามา center เนี่ยคุณต้องพาเขาไปรู้จักคนนู้นคนนี้ไปรู้จัก upline รู้จักสายงานเดียวกันกับเขารู้จัก sideline ด้วยก็ได้นะครับเป็นเพื่อนกันแต่ไม่ cross line นะรู้จักกันนะ โอเคไหม ผมเนี่ยไม่ค่อยไปกินข้าวกับ sideline ผมเนี่ยชอบกินข้าวกับ downline เมื่อก่อนนะแต่ตอนนี้พอมันใหญ่ปุ๊บก็ไม่อันนี้ละต้องไปกินตอนไปเที่ยวนะครับแต่เมื่อก่อนเนี่ยก็คือไม่ค่อยไปยุ่งกับ sideline เท่าไหร่นะครับก็อยู่กันแต่ในกลุ่มตัวเอง โอเคไหม ทำให้เขามีเพื่อน2คือมีประโยชน์ มีประโยชน์หมายความว่าให้เขารู้ว่าเขามาแล้วเขาได้อะไร วันนี้เขาได้ฟังเรื่องสินค้าวันนี้เขาได้ มุมคิดดีๆจากพี่บุ้งอะไรเงี้ยวันนี้เขาได้เทคนิคดีๆในห้องบัสบริดจ์อะไรเงี้ยให้เขารู้ว่าเขาได้ประโยชน์อะไรบ้าง3มีคุณค่าต่อผู้อื่นหมายความว่า คุณต้องพยายามให้เวทีเขาอะ ฝึกให้ downline แชร์บ่อยๆครับจะแชร์ตอน after ก็ได้จะแชร์ตอนจัด house meeting กับคุณนอกรอบก็ได้ให้เขามาแชร์ความใจสินค้าก็ได้ให้เขามาโปรโมทงานบัตบิยอนก็ได้ให้เขาพูดอะไรหน่อย เวลาคุณทำสายลึกเขาสมมติคนข้างบนไม่มีส่วนร่วมเลยเนี่ย ก็หลับได้เหมือนกันนะ <laughs> ขนาดมีลึกเล่งหลับได้คิดดูเพราะเขาไม่รู้สึกว่าเขามีคุณค่า นั้นคุณต้องพยายามให้เวทีเขาให้เขามีส่วนร่วม โอเคไหมครับแล้วก็ข้อที่4ก็คือมีรายได้ มีรายได้ โอเคไหมแต่แน่นอนนะ รายได้นี่เป็นเรื่องสุดท้ายโอเคป่ะก่อนจะมีรายได้ต้องมี3ข้อนี้ก่อนแล้วเขาจะอยู่นาน โอเคไหมครับ4เรื่องนะประมาณนี้นะแล้วก็ เรื่องสายสัมพันธ์เนาะนะครับแคร์ชีวิตเขานะไม่ใช่แคร์แค่ธุรกิจของเขา ดูด้วยว่า downline เราอะนะครับ งานประจำเป็นยังไงบ้าง การเงินเป็นยังไงบ้าง บางคนเป็นหนี้อยู่ <laughs> ก็ต้องไปดูว่า เขามีมาตรการในการจัดการมันยังไง ช่วยไกด์เขาหน่อยนะครับเนาะแล้วก็เรื่องคู่อะไรเงี้ย นะครับเนาะเขา มีชีวิตเป็นยังไงนะครับ เนาะคนบางคนก็มีปัญหาครอบครัวอยู่ไงก็ไปให้กำลังใจเขาอะไรเงี้ยเนาะก็ดูแลแบบพี่น้องอ่ะโอเคไหมครับ แล้วก็ไม่มีใครเปลี่ยนแปลงจากการโดนกดดันแดกดันหรือจิกกัดนะครับทุกคนจะเปลี่ยนแปลงจากการได้รับความรักและก็กำลังใจที่มากพอครับ เวลา downline คุณไม่เติบโตนะ คือต้องพูดตามตรงเนี่ยแม้กระทั่งตัวผมเองเนี่ย ก็ผ่านมาทุกภาวะ ในภาวะทั้งไม่โตแล้วก็เติบโตโอเคปะ เวลาเราไม่เติบโตนะมันไม่มีใคร happy หรอกถูกปะ สมมติ drop จาก12เหลือ9เงี้ยมีใคร happy ไหม ไม่มีใคร happy อยู่แล้ว เขาก็ไม่ happy อยู่แล้วแล้วเรายังไป ซ้ำเติมเขาอีกเขาจะรอดไหมครับเขาก็ไม่รอดถูกปะเอาเป็นว่าไม่ว่าเขาจะอยู่ในสถานการณ์ไหนก็ตามนะในฐานะ upline นะคุณต้องยืนข้างเขาเสมอ เขาจะ drop นะครับก็ให้กำลังใจเขาให้เขารู้ว่าโอ้ย เพิ่มคนเดี๋ยวก็โตไม่ได้ขาดยอดขาดคนเว้ยถ้าคนเยอะยอดไม่ drop หรอกถูกปะให้กำลังใจไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็โตอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ เนาะแล้วก็อย่าให้เขารู้สึกว่าเขาไม่เก่ง ไม่ใช่แบบโอ้โห ทำมานานแค่ไหนละ ยังไม่เบรกเลยโอ้โห ฟังเสร็จกลับไปร้องไห้ <laughs> upline กูแม่งดุชิบหายนะครับ ถูกป่ะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เนี่ยแหละคือการดูแลนะครับให้ความรัก เบรกช้าไม่ได้ว่า เบรกช้าไม่ได้ว่าแปลว่าจะเป็นเพชรช้า คนบางคนนะใช้เวลาแบบ 2-3 ปีกว่าจะเป็น 20% นะ แต่หลังจากนั้นเนี่ยแค่ 2-3 ปีเป็นเพชรเลยนะก็มีนะ บางครั้งมันคือ timing อ่ะบางครั้งมันคือการจับทางตอนที่ยังไม่เบรกคือเขายังจับทางไม่ได้เนาะปะไม่ใช่เขาไม่เก่ง แต่พอเขาจับทางได้ปุ๊บแป๊บเดียวธุรกิจแบบปื๊ดนะครับโอ้โหโตมหาศาลนะครับ ไม่ทำร้าย downline ครับเอาผลประโยชน์ของ downline เป็นที่ตั้ง ไม่ให้ downline สต็อกของ ไม่ให้ downline ทำในสิ่งผิด ทุกกรณี ไม่หลับตาข้างเดียว โอเคไหมครับอะไรก็ตามไม่ดีผิดปุ๊บไม่เอาเลย โอเคไหมครับเนาะ ขนาดของหัวใจคือขนาดของภาชนะรองรับความสำเร็จนะครับไม่ขี้รำคาญครับ เข้าใจเขา เวลาเราบอกอะไรซ้ำๆเนี่ยหลายๆครั้งผมก็เป็นนะเมื่อก่อนนะเดี๋ยวนี้ก็พยายามก็ดีขึ้นนะ มันก็ธรรมชาติอะเวลาเราต้องบอกคนเดิมเรื่องเดิมซ้ำๆเนี่ยเป็นเราเรารู้สึกไงครับ ในนะคนบอกรู้สึกไง อะไรวะเนี่ยนะครับ กูต้องบอกมึงเรื่องนี้อีกแล้ววะนะครับเนี่ยคุณไม่ได้พูดงี้กับเขานะ แต่สีหน้ามันฟ้อง <laughs> น้ำเสียงที่ส่งไปเนี่ยนะมันทำให้เขารู้สึกได้นึกออกปะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเป็นคนขี้รำคาญก็บอกไปเถอะครับ ผมเห็นพี่บุ้งพูดเรื่องเดิมๆอะ กับหลายๆคนนะผมยังรู้สึกแทนพี่บุ้งเลยพี่บุ้งนี่ สุดยอดเลยว่ะ <laughs> upline เรานี่ใจใหญ่จริงๆนะครับ ดูแลด้วยความเมตตา ดูแลด้วยความรัก คนบางคนบอกรอบเดียวเขาได้เลยคนบางคนบอก5รอบแต่เขาก็ได้เหมือนกัน แต่มันต้อง5รอบไงเข้าใจป่ะแต่เขาก็ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ย เมตตากับทุกคนเนาะแม้กระทั่งตัวเราเองไง upline ยังต้องบอกหลายรอบเลยถูกป่ะ <laughs> ในบางเรื่องถูกไหมครับก็เป็นเรื่องธรรมดาเข้าใจเขาเนาะ เคลียร์ความคิดคนเป็นนะครับแล้วก็อย่าเร่งในทุกกระบวนการ เรื่องการโพสต์หรืออะไรก็ตามเนี่ยก็ต้องดูความพร้อมของเขาเป็นหลัก ไม่ต้องรีบให้เขาเรียนก่อนนะครับแต่ถ้าเขาพร้อมแล้วก็เต็มเหนียวเลยนะโอเคไหมครับ คนใหม่เข้าสัปดาห์ละครั้งก่อนก็ได้คนใหม่ก็เข้าทุกวันพฤหัสก่อนก็ได้แต่พอเป็นผู้นำแล้วเข้าทุกทั้งจันทร์พฤหัสนะครับ แล้วก็ให้เขามีบทบาทนะครับใน after meeting ใน house meeting ฝึกอะไรเงี้ย เนาะแล้วก็เคลียร์ถึงประโยชน์ที่เขาจะได้เวลาที่เขาได้แชร์ why I join หรือสินค้า เวลาเขาได้แชร์ why I join เนี่ยผมขอ2นาทีนะใกล้จบละ เวลาเขาได้แชร์ why I join เนี่ยให้เขารู้ว่า มันเป็นทักษะที่ทำให้เขาเปิดใจคนเก่งเขาจะได้ฝึกเปิดใจคนได้เล่าชีวิตตัวเองเนี่ยเรียบเรียงมาว่าแบบก่อนหน้านี้ทำอะไรมาบ้างสมมติพูดตั้งแต่เรื่องบางทีเรื่องอาชีพหรือบางคนเรื่องการศึกษาเนี่ย ก็จะได้ฝึกไงว่าแบบเอาจุดเด่นของตัวเองนำให้เขารู้ว่าคนอย่างเรายังทำเลย อะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนจุดเด่นไม่เหมือนกันนะเข้าใจใช่ไหมครับบางคนจุดเด่นคือแบบ ทำอาชีพมาเยอะขยันชิบเป๋งเลย ทำงานประจำขายของแม่งทำทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็มาทำ MV ก็เป็นจุดเด่นอีกอย่างนึงทำให้คนเห็นภาพแบบโห ขยันขนาดนี้ยังทำ MV เลยอะไรอย่างเงี้ย ยุ่งขนาดนี้ยังทำเลยเป็นต้น เนาะฝึกเปิดใจนะครับสินค้าเนี่ยโอ้โหคนพูดนี่ได้ประโยชน์สูงสุด เพราะคนพูดจะต้องไปอ่านไปทบทวนมาก่อน <laughs> คนพูดจะปึกสินค้านั้นมากเพราะเขาต้องพูดต่อหน้าธารกำนัลถูกปะเขาก็ต้องทำให้เต็มที่ถูกปะงั้นเนี่ยอย่ากลัวการแชร์เป็น MC เงี้ยโอ้โหฝึกเป็นคนตลกขบขันตลกโปกฮาเป็นคนมีไหวพริบถูกปะ คนที่เป็น MC เนี่ยสังเกตดินะครับเพราะเป็นบ่อยๆนะ เริ่มมีกลุ่มเว้ยผมสังเกตหลายคนละหลายคนตอนแรกนะมาคนเดียวนะแต่พอเริ่มเป็น MC นะเริ่มมี downline เพราะอะไรรู้ป่ะ character ที่ได้จากการเป็นฝึกเป็น MC คืออะไร เป็นคน friendly ยิ้มแย้มแจ่มใส ตลก ไหวพริบดีนะครับหัวไวนะครับแล้วมันก็เป็น character ที่ดึงดูดคนอะ อะไรเงี้ยงั้นการพูดในที่ประชุมนะมีแต่ได้ก็ได้ พูดไปเลยไม่ต้องกลัวพูดไม่ดีครับ เพราะบอกเลย พูดครั้งแรกอะไม่ดีอยู่แล้วครับ เห็นไหมสุดยอดการเคี่ยวความคิดไหม ไม่ต้องกลัวว่าพูดแล้วจะไม่ดีครับบอกเลยไม่ดีหรอก <laughs> พูดครั้งแรกใครพูดแต่มันถึง perfect เลยไม่มีหรอกแต่พูดไปเถอะครับมีแต่คนให้กำลังใจ โอเคป่ะเนาะ นี่คือการเคลียร์นะให้เขาอยู่ให้นานนะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วนะ ปัจจัย4เราหาเองได้นะครับ แต่ความรู้สึกของการเป็นคนสำคัญนะ ต้องมาจากคนรอบข้างเสมอ เราจงเป็นคนรอบข้างคนนั้นนะที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาคือคนสำคัญ ทุกครั้งที่เขาเจอเราเขาต้องรู้สึกว่าเขาทำได้ เขามีคุณค่า เขาดีขึ้นได้เขาเก่งขึ้นได้เขาเป็นคนดีเขาพัฒนาได้ให้เขารู้สึกแบบนี้ทุกครั้งที่เขาเจอเราโอเคป่ะ เนาะแล้วเขาก็จะอยู่ได้นาน แล้วพอเขาอยู่นานเดี๋ยวก็มีวันของเขา นะก็ ฝากไว้ประมาณนี้นะครับแล้วก็วันพรุ่งนี้นะอย่าลืมนะครับมี center นะครับ โอเคไหมมี center นะมาเจอ พวกเรานะครับเจอพวกเราเนี่ยทุกงานวันออฟไลน์วันพฤหัสนะครับ จัดเวลามาประชุมเนาะแล้วก็งาน Buzz Pride เดือนนี้นะครับจะมีวันอาทิตย์นี้ที่จะถึงนี้นะครับก็ อาทิตย์ที่26นะครับสำหรับคนที่เป็น 9% up นะครับเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดที่ใกล้เคียงกรุงเทพนะครับผมแนะนำว่ามาที่งานออฟไลน์นะครับ ถ้าอยู่ใกล้เคียงกรุงเทพนะเช่น ขอนแก่น <laughs> พูดเล่นนะครับ เช่นสุพรรณเนี้ยนะครับนครปฐม นะครับสมุทรปราการนี่ไม่ใช่กรุงเทพนะสมุทรปราการคือเอาใหม่นะสมุทรปราการไม่ใช่สมุทรปราการนะสมุทรปราการคือกรุงเทพนะ นนทบุรีนี่คืออำเภอคือเขตนะไม่ใช่จังหวัดนะ <laughs> อุดรอุดรไม่เป็นไรอุดรเอาไว้ Beyond ก็ได้นะ แต่ถ้าละแวกนี้ขับรถไม่เกิน2ชั่วโมงหรือชั่วโมงนึงเนี่ยไม่เกิน2ชั่วโมงนะผมแนะนำนะมาที่งานออฟไลน์ มาเอาพลังครับ ราชบุรีนะครับที่ไหนอีกนะครับแถวๆเนี้ยนะครับชลบุรีก็มาครับโอเคไหมนะครับสงขลาก็ไม่เป็นไรบัตร Beyond นะตามมาเยอะๆนะครับ เนาะก็วันอาทิตย์นี้นะครับ พรุ่งนี้ center จัดที่ไหนนะ สุโกศลนะครับสุโกศลพญาไทพรุ่งนี้นะครับสุโกศลนะครับ แล้วเวลามา center นะผมจะบอกว่า you after ด้วยนะครับ ขอพูดเรื่องนี้นิดนึงนะครับ you after meeting ด้วยนะครับ downline จะได้มีเพื่อนนะครับ downline จะได้แชร์นะคุณไม่ after downline คุณก็จะไม่ค่อยอยู่อ่ะถูกป่ะแล้วเขาก็จะไม่ค่อยมีส่วนร่วมอ่ะอยู่ after อยู่จนจบเนาะแล้วก็มีประชุมให้นั่มก็อยู่ประชุมให้นั่มนะครับสำหรับคนที่เข้าได้นะครับ ขอบคุณมากมีคนส่งตารางมาให้นะพี่เชอร์นะ พี่เชอร์ว่าที่เพชรนะครับ นะครับ23 มกรา 30 มกรา 6 กุมภาจัดที่ สุโกศลนะครับ โอเคนะครับแล้วก็13 กุมภาเดี๋ยวที่แมนดารินอ๋อนึกว่าแมนดารินโอเรนเตนตกใจ ห้องประชุม 200,000 อ๋อแมนดารินพระราม 4นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากันเอาไปว่า week นี้จัดที่สุโกศลนะครับขอบคุณพี่เชอร์ด้วยนะครับ เนาะโอเคไหมครับ ก็มาเจอกันแล้วก็งานบัตบิยอน นะครับโปรโมทบัตบิยอนเลยนะครับบัตบิยอนก็จะมีวันที่ 8-9 นะครับมีนาคมนะครับ สำหรับผู้นำนะทยอยปิดบัตรบัตบิยอนตั้งแต่ตอนนี้ ปิดบัตรตลอดทาง คุยเรื่องบัตบิยอนกับ downline ตลอดเวลาโอเคปะปิดบัตรตลอดทางนะครับ จำนวนคนมาประชุมคือ หัวใจของทุกเรื่อง